อ่านะครับมานี่นะครับไป กามัดไทย แปลงปลูก ข้าวโพดนะครับข้าวโพด ข้าวโพดเหนียวกับข้าวโพดซุปเปอร์นะครับอยู่ แปลงอยู่ข้างบ้านนะครับ อ่ามีฮอตตะไคร้ ปลูกไอ้ ก็มีปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ข้าวโพดซุปเปอร์นะครับ เพิ่งปลูกไปได้สองมือนะครับแล้วก็ ปลูกไอ้ แคนตาลูปนะครับนี่ นี่ครับ กำลังสีงามนะครับ แล้วก็นั่นนะครับต้นนึง แล้วก็ต้นนึงก็ถัดไปนะครับ เดี๋ยวนะครับสิพาไปย่างเบิ้งนะครับที่ปลูกไอ้ ข้าวโพดข้าวเหนียวไปได้สองมือนะครับพอดี ปลูกแล้วอ่าฝนตกลงมาใส่นะครับก็เป็นผลดีนะครับก็คือว่า บ่ได้รดน้ำนะครับ อ่านี่นะครับ ข้าวโพดนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับนี่ แม่ครับพ่อมันปลูกไว้ นะครับ กำลังกำลังขึ้นหลายนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่กำลังขึ้นนะครับ แล้วก็มี อ่าแตงโมพร้อมนะครับแตงโมนี่ อาจจะบ่ทันได้ขึ้นนะครับแตงโม ครับปลูกไว้นำกันนี่นะครับแม่นเบิดเลยครับนี่ ทางแปลงนี่แหละครับ นะครับ ปลูกทั้งแตงโมปลูกทั้งข้าวโพดนะครับ อยู่แปลงนี้นะครับนี่อยู่ข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านผมเองนะครับ อันนี้ไม่ได้ไปปลูกอยู่สวนนะครับไม่ได้อยู่สวนปลูกพริกนะครับแต่ว่าปลูกอันนี้ก็ ปลูกเพื่อว่า ไม่ได้ปล่อยให้ดินว่างเปล่านะครับ ครับส่วนนี้ก็เป็น ข้าวโพดอ่าซูเปอร์ข้าวโพดไอ ซูเปอร์สวีทนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งปลูกเมื่อวานนะครับ ยังไม่ทันได้มี อ่า ต้นที่เกิดนะครับ ต่อไปนะครับอ่าจะเป็น ปลูกไอ้ ถั่วลิสงนะครับ พอดีถั่วลิสงนี่ขอ อ่าป้านะครับขอขอป้าจี้นะครับป้าจี้ ไม่ป้าอยู่ข้างบ้านนะครับพอว่าที่หน้าเพิ่น อ่าปล่อยว่างไว้ซื่อนะครับเพิ่นบ่ได้ปลูกหยังนะครับ ผมกะ กับพ่อกับแม่ก็เลย ขอเพิ่น ปลูกนะครับ อ่าก็บอกเพิ่นว่า ปลูกเพื่อ อ่าบำรุงดินนะครับนี่ครับถั่วลิสงนะครับนี่ ครับส่วนนี้ก็ขึ้นหลายเติบนะครับนี่ถั่วลิสง ส่วนฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนั้นเพิ่งปลูกทีหลังนะครับนี่ เดี๋ยวไปเขียวๆนี่มีแต่ลูกหญ้าอะไรลูกเขานะครับ ลูกเขาหลายนะครับ นะครับ กับงามแล้วเด้ นี่ครับถั่วลิสงต้นก็งามแล้ว เพิ่นเอาลงหลุมละ สามสี่ เม็ดนะครับ นะครับโอ้งามแล้วเด้ นี่ครับ ถั่วลิสงนะครับหลายข้องเลยนะครับนี่ เห็นเพิ่นปลูกไว้ กะ ตรงนี้นี่ บอกว่าได้นะครับว่าจักไร กะประมาณสัก สองสามไรได้อยู่มั้งครับนี่ ครับ ครับถั่วลิสงครับ ส่วนนี้คือปลูกตั้งแต่ สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่ ก็เลยต้น พอสิงามแล้ว ส่วนอีกนี่นะครับหมองที่บอกว่า อ่ากำลังขึ้นนะครับนี่ก็คือ เพิ่งปลูกไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ ส่วนนี้นะครับก็ขึ้นแน่แล้วครับนี่ เดี๋ยวเบิ้งนะครับ อ่าเป็นเขียวๆนี่นะครับนี่ อันเขียวเรียวๆน้อยๆนั่น อ่าต้นเขานะครับเป็นลูกเขาครับ ที่เพิ่นเก็บเกี่ยวไปแล้วมันมันหล่นมันเหี่ยไหมครับ ถ้าเสียดายด้วยครับนี่แต่ว่า อ่ากะบ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวค่อยมาได้ค่อยมาได้หญ้าเอาทีหลังนะครับ นี่ครับถั่วลิสงนะครับ นี่ครับ อีกสัก ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ ผมจะมาถ่ายอ่าให้รับชมอีกรอบนะครับ สิมาถ่ายเบิ่งว่า หลังจากผ่านไปเดือนเดือนแล้ว มันสิเขียวมันสิพุ่มใหญ่ปานใดนะครับ ครับขอบคุณอ่าได้หลายนะครับที่รับชม คลิปอ่า ของ บ่าวต้นคนไทบ้านนะครับฝากติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับ